สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับผม เอางวด นี่ครับพี่น้องอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมเลขพี่ประกายมาแล้วครับผมครับโค้งสุดท้าย เพิ่นจะมา สรุปตัวเลขให้ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าจะเป็นเลขเด่นที่เพิ่นวางไว้ว่าเป็น เน้นตัวใดครับผมหรือว่าเป็นหลักใดครับผมรวมไปถึงเลขจับคู่2ตัว3ตัวครับผมบนล่างครับพี่น้อง คลิปนี้อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องครับจังใดกะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะครับ17 มกราคม 67 ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข ชุดสรุปโค้งสุดท้ายพี่ประกายครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผม ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้องเอาครับผมก็ ขอแจ้งข่าวอีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องเนาะตอนแรกว่าจะลงเลขของ เจใหญ่เมืองอุบลครับผมครับก็เป็นมืออื่นเด้อครับพี่น้องครับผม คลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขอลงพี่ประกายก่อนครับผมครับ เอาไป รับชมรับฟังเลขพี่ประกายกันเลยครับ พี่ประกายครับ
โอ้
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพี่ประกายครับผม
จ้า
ครับ
สวัสดีค่ะกามาเชีย
เอาครับพี่ประกาย
สวัสดีค่ะ FC สวัสดีปีใหม่
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม ให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้อง
เออเป็นไหนได้เบิดแล้วบ่เงินถือเลข
อันนี้กับพี่ประกาย ครับ
ได้เบิดแล้วบ่เงินถือเลขปีใหม่
โอ้ยครับผม ใส่หนีเหมือนเดิม
<laughs> เอามาลุ้น
<coughs> ให้ต้านซีซีนี่แล้วพี่ประกายคักอีหลี
เฮ็ดไว้
ครับ
เออเฮ็ดไว้แล้วเลขก็ได้
ครับผม
เป็นได้ FC ซื้อพอแล้วบ่
รอพี่ประกายอยู่ครับผม ครับ รอพี่ประกายมาเน้นให้อยู่
เออ เฮ็ดไว้เลย
ครับ
ถ้าสูตรเดินกะ สูตรข้ามปีเนาะเดินข้ามปี
ครับผม สูตรเดิมข้ามปีครับพี่น้องงวดแรกของปี
เอามา สูตร ปีสิเป็นจั่งใดงวดแรกของปีใหม่เนาะงวดแรกของปีใหม่
ครับผม
ขอให้มันเดินต่อเอามาเข้าเรื่องเลย
ครับผม
วิ่งบน8กับ9
วิ่งบน8กับ9
เออเน้น9เด้อ
เน้น9ครับพี่น้องไป
แต่ว่า8ก็บ่ทิ้งนะอันถ้า9หลุดก็เป็น8นะสองตัวนี้ต้องมาเห็นนะคิดว่าเพราะว่า
ครับ
มันส้นหลายสูตรนะเลขนะ
ครับผม ครับ
บ่สนกับดับเนาะเว้าถึงนะที่ซื้อไว้แล้วซื้อเบิดนะ เออ อันหน่วยบน2 3 4 5
หน่วยบน2 3 4 5
เออแต่ว่า พี่ตัด4ให้เด้อ
ครับผม
พี่ตัด4จะเหลือแค่2 3 5ไหมมาตัวหนึ่ง
ครับ
8กับ9จะอยู่หลัก10
อยู่หลักสิบครับผม
แม่นแต่ว่าหลักหน่วย FC มักตัวใดก็ เอา4จังซี่นะพี่ตัดทิ้งไงเพราะว่าพี่ให้มันเหลือแค่3ตัว
ครับผม
มาเห็นแล้วนะ1ตัวนี่บ่หลุด
ครับผม
มาลุ้นงวดที่6สูตรข้ามปีไหม
อืม
หลักหน่วยบน
หลักหน่วยเดินดีครับผม
งวดที่แล้วจะได้แค่0 3 4
จับคู่
เอาจับคู่เด่น92 93
92 93
95
95
แล้วก็85
85
พี่เน้น92กับไอ้95
เน้น92และ95
93กับ85จะเป็นผู้ร่องนะ
ครับผม
บานนี้ไอ้หลักร้อย พี่ว่าง6กับ1หลักร้อย
หลักร้อย6กับ1ครับผม
แต่ว่าเน้นเลขคู่แต่ว่าพี่จะจับ6พี่มัก6แต่ว่าไผมัก1เอา1นะ
ครับผม
3ตัว692 693
692 693
695
695
685
685
เน้นที่692แล้วก็695
692 695ครับผม
แต่ว่า พี่ว่าอยากให้ซื้อเบิร์ดทั้งสี่คู่นี่ล่ะ
ครับผม
685นี่มันจะไปตรงกับไอ้เลขฝันเนาะ
แม่นอยู่ครับผมเลขกันแม่ใหญ่เพิ่น
เลขฝันเพิ่นที่ฝันได้
ไปกองสลาก
แม่นฝันว่ายายไปกองสลากยายมาบอกเพิ่นหิวน้ำน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปกองสลากมาเพิ่นได้568บัดนี้ซึ่งเด่นหลักเฮามันจะบ่ถึง6เลข10หน่วยบนน่ะ
ครับ
พี่เลยมาสลับตำแหน่งเป็น685มันสิเข้าสูตรเลขวิ่งพี่ไหม
อืมครับผม
กันไปเพราะว่าพี่มัก9หลายกว่า8แต่พี่ก็บ่ทิ้ง8พี่ก็ซื้อเบิดนะ
ครับ หก
บัดนี้ก็สิบ่อยากทิ่มเลขที่เพิ่นบอกค่ามันออกเนาะ
ครับแม่นอยู่ครับผม
เพราะว่าเมื่อพี่ทำบุญตักบาตรไปแล้วน่ะ พี่ฝันว่าเพิ่นมาหาแหม
โอ
ฝัน้ ว่ายายมาหาแหม
ครับ
เพิ่นใส่เสื้อสีขาวสูทเพิ่นไอ้สูทเพิ่นสิอยู่หน้าหีบเพิ่นล่ะสูทนี่เพิ่นสิใส่ประจำเพิ่นไปถือศีลน่ะ
โอ้ฝันเกี่ยวเพิ่นเลยติครับ
เสื้อขาวผ้าเพียงใบนะคะ เพิ่นสิผู้ใดฝันสิแต่เพิ่นใส่เสื้อสีขาวไอ้เสื้อขาวแบบเพิ่นไปใส่ใส่สูทไปถือศีลจำศีลแหม
ครับผม
วันนี้เพิ่นมาเพิ่นสิมากอดแล้วก็เอาเพิ่นสิเอิ้นเฮาประจำอีหนูเพิ่นสิว่าเพิ่นบ่เอิ้นเด้ มาฮอดเพิ่นยิ้มใส่เพิ่นว่าแค่สิมากอดโอ้ยในฝันก็บ่ได้จะว่าสิขอเลขแล้ว
อ่า
ย่านเนาะว่าเพิ่นตายแล้วแหม
แม่นอยู่ครับ
ทองมดไหลเพิ่นเนี่ยก็หูก็ยินเจ้าของไหลเว้า
<laughs>
<laughs> กากกากอยู่ผู้เดียวมึงดูเป็นฝันจังใดพ่อยีบแหมฝันตอนตี 2ตี 3
อืม เพิ่นจะมาให้โชคอีกแล้วพี่ประกาย
ก็เลยคิดว่าหรือยายเพิ่นมาย้ำอายุเพิ่นบ่ว่าเขียนเลขแล้วเด้ฝันเห็นเพิ่นซะเด้แต่เพิ่นบ่ได้บอกเลขดอกแต่ว่าพี่คิดว่าสิซื้ออายุเพิ่นมันสอดคล้องกับเด่นหลักเฮาพร้อมนะ
อืม อายุเพิ่น85เนาะครับผม
85แม่นออก85เลยค่ะอายุเพิ่นก็เลยอย่าทิ่มนะ
ครับ
สิบอก FC เพิ่นสิว่าบ่ให้ยินเว้าให้ฟังนะ
ครับ
นี่ล่ะอัน FC มาคู่ใดก็เอาแต่ว่าพี่ว่าอันเลขสี่หางบ่หลายเนาะอันซื้อจักหน่อยไว้ติดไว้ค่ะมันเข้าสามโตนะ
แม่นอยู่ครับ ครับ
พอพี่ซื้อเบิดนี่ให้ตัดเม็ดเดียวมันก็เสี่ยงเนาะคันเฮาตัดเม็ดเดียวมันก็เสี่ยงโพดเกินไปคันเฮาคิดว่าอยากลงทุนแล้วก็อยากให้มันถูกนะ
ครับ เล่นหมดนี่ครับพี่น้องบ่หลาย
บ่เก่งพอที่ บ่เก่งพอที่จะตัดเม็ดเดียวไปตรงกับกองสลากปานนั้นดอกเฮาบ่เก่งเฮาเป็นมือสมัครเล่นเนาะ
<laughs> ครับ แม่นอยู่ครับผมเอาประมาณนี้นะเป็นแนวทางครับผม
เป็นแนวทางกะอันคิดว่าน่าจะติดคู่ใดคู่หนึงแต่เก้ารุดก็เป็น8กัน8มากก็เป็น85นี่ล่ะตัวเด่นนะ
ครับ เอามาล่างบัด
แต่ว่าเป็นบ่สนกับดับนะเลขนะบ่สนกับดับซื้อเลยโลดเพราะอันเข้าหลักนะจะเอาเลขดับมาพัวพันถ้าเลขดับมาพัวพันมันจะเสียโอกาสนะ
ครับผม อืมครับผม
พอตัดแล้วคัดแล้วนะซีนี่ตัดออกไปอย่าตัดออกหมดจังหาจังซี่ก็บ่น่าตัดไปส้นเลขวิ่ง เลขวิ่งที่เขาเจ้าบ่ทันหลุดจักเที่ยกะของแอดมันกะ ถ้ามันบ่ลงล่างมันก็ต้องอยู่บนเฮาก็อย่าให้มันเสียโอกาสนะ
ครับผม
ราคาเลขออกมาก็สิว่าบ่ถือจังซี่เฮาอย่าเอาเลขดำมาตัดมันพลาดโอกาสถ้าเลขมันเข้าหลักแล้วแล้วซื้อโลดนะ
เอาพี่น้อง FC ก็มากัดจัดหมดชุดเต็มนี่ครับผม ครับ
นั่นล่ะซื้อนี่ล่ะก็บ่เกินกำลังนะเลขแค่4คู่นึง
แม่นครับ
เน้นตรงพร้อมนะพี่ซื้อไปแล้ว เอาบานนี้บนจบแล้วไปล่างบานนี้
เลขล่างครับผม
เลขล่างพี่จะให้วิ่งตัวเดียวเด้อ
ครับผม
ล่างวิ่งลูดหลักหน่วย2โลดฟันเม็ดเดียวงวดนี่
ครับผม สองหลักหน่วย
คืองวดว่าหักอะ แม่นมาเฮ็ดหลักแล้วแล้วเลขหลักหน่วยส้น2ตัวเดียวงวดนี่
ครับ
งวดว่าหันส้น9ตัวเดียวสามสูตรเทียบส้นคือเก่ากันสูตรใดสูตรหนึ่งบรุษคือมาตัวส้นคืองวดว่าหันนะ
ครับผม
วันนี้หลักหน่วยเป็นเลขคู่ก็ซึ่งเขาฟัน2ก็ถือหลักแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้10ล่างจะเป็นเลขคี่เขียนไว้ว่า10ล่างเป็นเลขคี่
10ล่างเลขคี่ครับผม
บัดนี้พี่สิดึงเด่นลงมา2ตัวซึ่งเลขเด่นล่างของห้างวดที่แล้วมันจะเป็น890พี่ไปตัด8ออกมันเลยพลาดโอกาสไปมันบ่
ครับ
พี่ดึงเก้าม่านนะ
ครับผม
บัดนี้พี่ เด่นล่างงวดนี้จะได้901พี่ตัด0นะพี่เรียกเอาเลขคี่มาทั้ง2เนาะ
ครับ
วันนี้พี่จะจับ12
12
92
92
เออนี่ละเน้น12นี่ละแต่ว่ากับสองคู่นี่ซื้อเบิดโลด
ครับผม
แต่ว่าถ้าตามพี่นะพี่ซื้อเบิดแน่เลขขี้พี่ซื้อ12 32 52 72 92 5คู่บ่ต้องกลับ แต่ว่าพี่ตัดให้ผู้งบหน่อยนะพี่เอาเด่นล่างพี่ดึงออกมาให้มันเหลือแค่สองคู่กันผู้ใดงบหน่อยให้ซื้อแค่สองคู่นะ
ครับผม
บ่ต้องกลับนะ
ครับ
เออซื้อตรงเลย เพราะว่าไอ้เลขหลักสิบจะเป็นเลขคี่สูตรคู่คี่เฮามันบ่ทันหลุดแบบเป็นเลขคี่
ครับ
เลขคี่กะมันมีห้าโตเนาะเออ FC มักตัวใดก็เลือกเอา
ครับผม
แต่ว่าหลักหน่วยกับสามสูตรบ่หลุดคือออกตัวส้นคืองวดว่าหันนะบอกไว้นะพอสูตรมันยังเดินอยู่
ครับ อันเลขลัคกี้ก็คือพี่ประกายตอนนี้ มี9กับ1ป่ะครับผม
เออเอาเด่นล่างเฮาสิมันเดินดีไหมเด่นล่างเฮา901พี่ตัดศูนย์ทิ่มไหม
มันบ่แม่นเลขคี่ครับผมโอเค
แม่มันเป็นเลขคู่บัดนี้คันไอ้หลักหน่วยเฮาสองมาจริงบัดนี้เลขคี่มาได้คือเด่นล่างคันบ่หลุด91มาตัวหนึ่งนี่
ครับผม
มาออกเส้นสองนี่ไหม
ครับ
เออ บัดนี้คันสูตรเด่นล่างเฮาหลุดปุ๊บมันก็สิไปออกใส่คี่ไอ้ตัว37ไอ้37ไอ้375ไหมเออ
ครับ
แต่ว่าคันสูตรเด่นล่างพี่บ่หลุดคือมาตัวหนึ่งวันเถอะ
อืมครับผม
1กับ 9นี่ เออมันสิบ่ออกใส่สองนี่ไหม
ครับผม
แต่พี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะไว้รุ่น92พี่มา9212นี่
ครับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับพี่น้อง9212ครับ
แม่นพี่ซื้อสองชุดนี่ล่ะซื้อ12ชุดหนึ่งแล้วก็92ชุดหนึ่งไว้รุ่นเลขท้ายนะ
ครับ
เออ
นี่แหละครับผมชุดสรุป
FC มากะเอาไปเสี่ยงดวงเบิ่งลอตเตอรี่แต่ว่าให้เป็นสองท้ายเด้อบ่เกี่ยวกับเลขดับเพราะว่าสูตร
ขอให้เป็นหลักหน่วย
แม่นสองเป็นหลักหน่วย FC ประถามมาอยู่ว่าอยากรู้ว่าหลักหน่วยพี่ประกายเป็นเลขหยังงวดนี้เป็นเลขคู่ถ้าสูตรบ่หลุดหลักหน่วยเป็นเลขคู่
ครับ ครับ
ก็ซึ่งหลักหน่วยเฮาสามสูตรโซนงวดที่แล้วโซนเก้าตัวเดียวกับพี่ก็บอกว่าโซนเก้าตัวเดียวงวดว่าหัน
ครับ
เออที่ลงให้วิ่งเก้างวดนี้สามสูตรโซนคือเก้าค่ะบ่หลุดโซนสองตัวเดียว
โอ้ ส้นสองตัวเดียวเด้อครับพี่น้อง ครับมาแล้ว
แม่นโซนสองตัวเดียวคืองวดว่าหันละเอาอันจะขอให้สูตรเดินกะบัดนี้สูตรคู่คี่เฮาอีกสูตรหนึ่งจะเป็นเลขคี่เป็นเลขคี่กะเด่นล่างเฮาได้901เด้เฮาตัดศูนย์ออกก็เหลือ1กับ9แหม
ครับ แม่นครับผม
เออ
นี่แหละครับพี่น้องเนาะ
อันอ๋อลืมบอก 10เออลืมบอก10บนขั้นเทพไหม
ชุดสรุป 10บนขั้นเทพครับผม
อันบ่ต้องเขียนลงเขียนลงอยู่บ่อันงวดที่แล้วก็เข้าสูตรเดินข้ามปี
ครับผม ครับ
ที่เขียนติ๊กไว้ให้ที่เพิ่นเอาไปเลือกอยู่บ่แต่ว่าพี่ว่าเลือกคักแล้วเด้เออ บอกเพิ่นก็ได้89013หลัก10บนงวดนี้
89013
แม่นมันมาส้นเลขวิ่งพี่8กับ9พี่ตัดถิ่มหมดเลย2 3ตัวน่ะเออ
ครับผม นี่แหละครับผม
งวดที่แล้วจะเป็น 9012
สุดยอด
เองวดที่แล้ว
คัดเน้นๆแหละครับพี่น้อง เอาเลขพี่ประกายโค้งสุดท้ายครับ เอาคลิปนี้ก็สิรบกวนพี่ประกายส่ำนี้เด้อครับพี่ประกาย ครับขอบพระคุณ
จ้าเฮงๆ รวยๆ เด้อ
พี่ประกายครับผม ให้โชคๆ มันๆ ไปนำกันเด้อครับพี่น้อง FC กับสุขุสุขคนนี่แหละครับผม แนวทางตัวเลขครับ สำหรับคลิปนี้ก็รบกวนพี่ประกายส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับโค้งสุดท้ายพี่ประกายก็มาเน้นย้ำให้จับคู่ให้แล้วเด้อครับพี่น้องครับผม ครับวิ่งบน 8 กับ 9 ตัวเดิมครับพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ลงคลิป แต่ว่าเพิ่นมาเน้นคือ 9 เด้อครับผม เน้น 9 เป็นหลัก 10 บนครับ หลักหน่วยมี 2 3 4 5 ครับผม 2 3 4 5 ครับ ชุดหลัก 10 ขั้นเทพ ขั้นเทพครับพี่น้องเนาะ 8 9 0 1 3 ครับ เอาจับคู่ครับผม 92 93 95 85 ครับผม เน้นไปที่ 92 และ 95 ครับ หลักร้อย 6 กับ 1 เน้นที่ 6 ครับ จับคู่สี่หางครับพี่น้อง 692 693 695 และ 685 ครับ 685 ก็ไปเข้ากับเลขฝันยายที่เพิ่นเสียชีวิตไปครับพี่น้องเนาะ เพิ่นไปกองสลากมาครับผม เพิ่นหิวน้ำครับ เพิ่นเลยให้เลขมา 685 หรือว่า 586 นี่แหละครับพี่น้อง สลับกันอยู่ในนี่แหละครับ เอามาที่เลขล่างครับผม เลขล่างหลักหน่วยล่าง 2 ครับ ชนกันหลายสูตรครับผม งวดว่างหันชนกันที่ 9 ครับ งวดนี้ชนที่ 2 ครับผม 10 ล่าง เด่น 10 ล่างเพิ่นคือ 901 เด้อครับผม ครับ เพิ่นว่าเลขล่าง เลขหลัก 10 จะเป็นเลขคี่ครับผม ก็เหลือ 9 กับ 1 ตัด 0 ออก จับคู่ 12 และ 92 หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับพี่น้อง เลขล่าง เอา ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม ครับ ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟัง เป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับเก้ามาเชียร์นำเชียร์ครับผม ขอให้โชคดี ถูกหวยและเงินไปนำกัน 17 มกราคม 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ